สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เอวา ปวรวรรณแม้รวย10,000 ล้านเลือกเส้นทางวงการบันเทิง เอวา หกฉากครับจานหรือเอวา ปวรวรรณล่าสุดควงคุณพ่อสุภชัยวีระภุชงค์ดูแลธุรกิจทั้งผลิตยาหลายแบรนด์ที่โด่งดังมายาวนานอาทิซาร่าทิฟฟี่และยังส่งออกต่างประเทศรวมทั้งธุรกิจโรงแรมทั้งในและต่างประเทศคุณพ่อมีลูกสาว4คนมีเอวาคนเดียวที่ไม่สนใจเรื่องธุรกิจแต่รักเรื่องการแสดงตั้งแต่เด็กจนเข้าวงการบันเทิงตอนนี้คุณพ่อเผยว่าเอวามีความฝันตั้งแต่10 ขวบผมไม่รู้ทำไมลูกคนนี้อยากจะไปเรียนแฟชั่นเดินแบบอยากเรียนบัลเล่ต์การแสดงเขาคิดมาแต่เด็กแต่เราอ่านเขาไม่ออกทั้งที่เราเป็นพ่อเป็นแม่คุณแม่เขาอาจจะรู้แต่ผมไม่ค่อยได้อยู่กับลูกๆจนมารู้ตอนเขาเริ่มจะเข้าวงการเขามาขอเราทำธุรกิจก็ไม่อยากสนับสนุนให้ลูกๆมาทำวงการดาราอากงคือคุณพ่อผมก็ไม่สนับสนุนแต่ทนความดื้อเขาไม่ไหวเขาดื้อมาแต่เด็กจำได้ว่าเกิดมาร้องไห้เยอะก็เป็นความฝันของเขาทำไมเราไม่สนับสนุนวันนี้ผมก็ยอมรับแล้วอยากให้เขาสานฝันเราก็คงต้องทำหน้าที่พ่อในการสนับสนุนความฝันของลูกแต่จะเตือนลูกตลอดว่ามนุษย์มีความผิดพลาดได้ตลอดวันนี้เอวาดีใจเขามีแฟนคลับเยอะวันหนึ่งถ้าเขาโดนตำหนิเขาจะเครียดเขาต้องเตรียมยอมรับให้ได้สุขกับทุกข์มันมาด้วยกันถามพ่อมีเงินทำไมไม่ซื้อโฆษณาให้ลูกเป็นนางเอกเลยก็ได้พ่อเอวากล่าวว่าอย่างที่บอกไม่ได้สนับสนุนแต่วันนี้เอวาได้พิสูจน์เขามีความศรัทธามุ่งมั่นเขาทำได้มีแฟนคลับตามจาก100 คน1,000 คนมีแฟนคลับตามใน IG YouTube จนวันนี้ทะลุ 300,000 เขาพิสูจน์ตัวเอง 7-8 เดือนพวกเราก็ต้องยอมรับเขาและอยากขอบคุณนิกกี้ณฉัตรและโอ๊ตปราโมทย์ที่ช่วยส่งเสริมเขาด้วยจะบอกเขาว่าใครทำดีด้วยต้องรู้จักกตัญญูเอวากว่าจะมาเล่นหกฉากครับจานกว่าจะถึงวันนี้เจ้าตัวบอกว่าเดินเข้าไปแคสงานเองหลายงานคุณพ่อก็ไม่รู้ทำมา 3-4 ปีไม่ได้งานเยอะมากร้องไห้ทุกครั้งตอนนี้คุณพ่อก็ยังไม่พาหนูไปฝากเล่นละครช่องไหนหนูก็ต้องดิ้นรนเองต่อไปคนไม่รู้มาคอมเมนต์ว่าหนูใช้เส้นคนไม่รู้ว่าหนูมีแรงกดดันจากครอบครัวเวลาไปแคสงานไม่ผ่านทุกครั้งจะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบเราเพราะเราไร้ค่าหรือเปล่าเราไม่สวยไม่เด่นพอจนต้องเติมพลังให้ตัวเองสู้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก topnewsroom.info ขอบคุณครับ